สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับช่องบ่าวบุรีรัมย์สาวญ้อนครพนมครับพี่น้อง สูตรเนาะสูตรต้มน้ำปลาร้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่มาเบิ่งสูตรของบ่าวบุรีรัมย์เป็นจังไดอันนี้ปลาร้าเป็นโตหนึ่งกิโลครับหนึ่งกิโลแล้วก็น้ำปลาร้าสองกิโล นี่เคียงเคียงเคียงปรุงกับมีน้ำกระเทียมดองกะปิอ่าน้ำปลาชูรส แล้วก็ข้าวคั่ว แล้วก็น้ำตาลปิ๊บแล้วก็สิมีน้ำตาลไส้อีกพี่น้องน้ำตาลไส้นุ่มมือดำมาได้มากแล้วก็สิมีแกนแกนบักนัดแล้วก็สิใส่เปียกบักนัดเปียงหนึงแล้วก็นี่ครับสิเฮ็ดให้น้ำปลาร้าแดงก็คือ อ่าผักเกษตรครับผักเกษตรแล้วก็สิมีใบม่อนเนาะพี่น้องแล้วก็น้ำสิใส่จะเครื่องขวดนี่บ่ได้ใส่เต็มเด้อใส่จะเครื่องขวดครับพี่น้องไปเดี๋ยวไปเบิ่งตอนหนุ่มบุรีรัมย์วิธีเฮ็ดลงหม้อสิเฮ็ดจังไดอ้าว นี่พี่น้องเอาหม้อลงครับนี่ครับใส่ไปเลย แล้วเฮาก็สิใส่ข้าวคั่วก่อนแล้วให้น้ำในหม้อมันแห้งก่อน นี่ เฮาก็สิใส่ข้าวคั่วลงไปพอประมาณ คั่วก่อนพี่น้องให้มันหอม นี่ครับ ใส่ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ เอาให้คั่ว คั่วข้าวคั่วให้มันหอมครับพี่น้อง นี่พี่น้องเขาก็คั่วให้มันหอมๆก่อน นี่ครับ แล้วก็ต่อไปครับเขาคั่วมันหอมแล้วเขาก็เหยาะน้ำกระเทียมดองลงไป เตรียมก่อนพี่น้อง นี่พี่น้องเราเขาก็เหยาะน้ำกระเทียมดองลงไป นี่ ประมาณครึ่งหนึ่งก่อน เขาก็คั่วอีกครับพี่น้อง นี่ ประมาณนี้พี่น้อง ต้มสูตรน้ำปลาร้าของบ่าวบุรีรัมย์พี่น้อง นี่ถ้ามันแห้งเท่ากับหยอดลงไปอีกหน่อยนึง นี่พี่น้องอืม แล้วก็ใส่บักนัดที่เขาเตรียมไว้ ใส่พร้อมแกนมันเด้อแกนอันหนึ่งเลย นี่ แล้วก็เอาเปียงมันสักเปียงหนึ่งพี่น้อง
เนื้อ
นี่เนื้อมัน คั่วให้มันหอม นี่ครับ ที่นี่มันหอมแล้ว ขั้นตอนเท่ากับเทน้ำกระเทียมดองลงไปอีก เออเดี๋ยวแต่เนียนไว้ก่อนนี่พี่น้องสูตรของบ่าวบุรีรัมย์
ประมาณหนึ่งแก้ว
อ่า น้ำกระเทียมดองหนึ่งแก้ว นี่
เอา
ไฟเตาถ่านพี่น้อง
เตาไฟเตาถ่าน
นี่ อืม เนาะ แซ่บๆ บัดนี้พ่อน้ำร้อนๆอีกจักหน่อย น้ำปลาร้าที่เราเตรียมไว้ครับสองกิโล นี่ครับน้ำปลาร้า ที่เราเตรียมไว้สองกิโลครับ เห็นว่าน้ำมันร้อนแล้ว ซ้ำนี่ก็หอมแล้วพี่น้อง ที่เราเตรียมไว้สองกิโลเนาะ นี่ ใส่ไปเลย
เอาไปให้เพื่อนแกะให้
น้ำปลาร้าสองกิโล
อ่ะ โอ้ ไม่ค่ะมันร้อนมันมันตีมันมันร้อน
นี่ใส่เลยน้ำปลาร้าครับ แล้วก็ปลาร้าหนึ่งกิโลครับพี่น้อง
แม่เอาไปแช่ไว้บ้านยายแมวนะ
ใส่ไปเลยปลาร้าเป็นโตหนึ่งกิโลใส่ไปเลยครับพี่น้อง อ่ะ บัดนี้เข้าสิชมให้ให้มันเดือดกันปิดหม้อไปก่อน
เอาไปให้เพื่อนแกะให้อ่ะ
แล้วเข้าไปถือมา ใส่ แนวอื่นให้เบิ่งอีกจักหน่อยอ้าว มาพี่น้องถึงขั้นตอนใส่นี่แล้วโอ้น้ำปลาร้าเฮา ใส่ใบผักเกษตรแล้วพี่น้องมันสิเฮ็ดให้น้ำแดงเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ เพิ่มความนัวคือใบม่อนอ้าวใส่ลงไปก่อนก่อนเฮาสิปรุงเครื่องเนาะ นี่เอาอย่างสิเลยพี่น้องเนาะ ครับ มาพี่น้องมา ฮอดเวลาตอนปรุงแล้ว นี่ครับชูรสเข้ากับใส่ลงไปเลยชูรส ตามใจชอบผงนัว นี่ครับชูรสใส่ลงไปแล้ว นี่ชูรสครับกระเทียมดองเป็นหัวที่เหลือเข้ากับใส่ลงไป ครับพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลทรายเราใส่ไปก่อนสองช้อน นี่สองช้อนเนาะพี่น้องเนาะนี่น้ำตาลทราย น้ำตาลปิ๊บก็สองช้อนพี่น้อง นี่น้ำตาลปิ๊บก็สองช้อน อ่ะ น้ำตาลปิ๊บก็สองช้อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ กะปิใส่ไปเลยครับกะปิใส่สองช้อนคือกัน นี่งัดใส่ไปโรดกะปิสองช้อนคือกัน นี่ครับ นี่ แล้วก็ใส่น้ำปลาจักหน่อย นี่ แล้วก็น้ำ น้ำที่เฮาว่านี่ขวดนี้เฮาใส่จะเครื่องขวดพี่น้องใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยน้ำ จะเครื่องขวด นี่อ้าว บัดนี้กับพ่อพี่น้องเอาไว้ตอนพอดักอุ่นไว้จักชั่วโมงหนึ่งค่อยมาเบิ่ง ตอนเฮาอัน กรองออกแล้วเนาะพี่น้องมันสิกลายเป็นน้ำปลาร้าแล้วเฮาสิแพ็คใส่ขวดเนาะพี่น้องเนาะอีกจักชั่วโมงหนึงพี่น้องไปจบ
เตรียมกรอกแล้ว
นี่ครับพี่น้องต้มน้ำแดงอ่องตอง ที่ถึงเวลากรอกแล้วพี่น้องนี่ขวดบ่าวบุรีรัมย์เอามาไว้สิกรอกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเราไปติดตามตอนกรอกเสร็จเนาะพี่น้องเนาะ มันมันหลายขวดมันกรอกมันอัดคลิปวันนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปติดตามตอนเวลากรอกเด้อพี่น้องเด้อกรอกเสร็จเราสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงโอ้แซ่บแห้งอีหลีพี่น้องสูตรบ่าวบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อเอาไปเฮ็ดนำเด้อ สวัสดีครับพี่น้องนี่มาแล้วครับพี่น้องนี่แพ็คลงขวดเรียบร้อย ได้ สิบหกขวดกับอ่านขวดคิดตันเอาไว้กินเองเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวข้าแซ่บแล้วสั่งซื้อได้กับอ่านช่องบ่าวบุรีรัมย์กับสาวหยอนนครพนมเนาะผู้ใดมาคลิปบ่าวบุรีรัมย์เฮ็ดอัน น้ำปลาร้ากะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องบุบ่าวบุรีรัมย์กับสาวหยอนนครพนมน้ำครับพี่น้องแล้วก็อย่าลืมพลาดกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่แหละยังบ่ทันติดกาติดหยังดอกพี่น้องเดี๋ยวสิลอง ให้พิสูจน์ให้ เอฟ ซี อยู่ในจันกินก่อนพี่น้องนี่ให้ให้กินก่อน น้ำปลาร้าของบ่าวบุรีรัมย์เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละตามสูตรที่เฮ็ดให้เบิ่งล่ะพี่น้องเนาะอยู่ต้นคลิปไปเบิ่งเลยพี่น้องเฮ็ดจังไดจังไดจังไดเฮ็ดไปเลยนี่ครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง นี
นัวแน่นอน
่ สุดยอดไปผ่าน ปลาร้าเฮ็ดสดๆใหม่ๆเด้อพี่น้องนี่ลองตำบักม่วงหนึงว่าแซ่บบ่ ซิมเบิ่งก่อนเลย นี่
อืม
อือหือ ถ้าผู้ใดว่าบ่แซ่บ บ่ต้องมาบอกกันเลย อืม พูด น้ำสีองตรงเลยตำบักม่วง นี่พี่น้อง มา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อคลิปว่าหันว่าสิบ่ได้ตำบักม่วงดอก เออ มา